คำเตือนช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ผู้รับชมรับฟังทุกท่านไม่ว่าจะเป็นใครจะมีอายุเท่าไร จะต้องใช้สติปัญญาและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังอย่างถี่ถ้วนรอบคอบ อย่าเชื่ออย่าหลงอย่างมงายโดยเด็ดขาด
สำหรับในวันนี้นะครับ จะเป็นการเสี่ยงทาย โดยจะให้เลือกเสี่ยงทาย 1 ตัวเลือก จากทั้งหมดที่มี 4 ตัวเลือก โดยเลือกตัวเลือกที่ท่านชอบ ที่ใช่ ที่ถูกใจ ที่โดน ที่ต้องการ ตามความรู้สึกที่ปรากฏขึ้นในครั้งแรก และถ้าหากท่านชอบในการเสี่ยงทายในการทำนายในครั้งนี้ ฝากทุกท่านนะครับ กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม จะได้ไม่พลาดในการเสี่ยงทาย และการทำนายในครั้งต่อไปนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านไปรับชมรับฟังการเสี่ยงทาย และการทำนายกันได้เลยครับ การเสี่ยงทายการงานในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ใครจะงานรุ่ง ใครจะงานพุ่ง ใครจะงานปัง สามารถเสี่ยงทายกันได้เลยครับ ผู้ที่เลือกตัวเลือกนี้ คนที่ว่างงานจะต้องเหน็ดเหนื่อยอย่างมากในช่วงนี้ จะมีปัญหาอุปสรรคมากมาย จะต้องใช้สติปัญญาความสามารถในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว จะต้องรีบจัดการปัญหาที่ถาโถมเข้ามานะครับ ถึงแม้ว่าจะว่างงาน แต่ก็ต้องแบกรับความรับผิดชอบ แบกรับภาระ แบกรับค่าใช้จ่ายต่างๆ เป็นช่วงเวลาที่จะมีความเหน็ดเหนื่อยมาก แต่อย่าเพิ่งท้อ ถึงท้อก็อย่าถอยนะครับ จะต้องใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ อย่านั่งรอโอกาส ไม่เลือกงานไม่ยากจน เน้นการสมัครงานกับหน่วยงานหรือบริษัทองค์กรขนาดใหญ่ สำหรับคนที่มีความสามารถ มีความคิดริเริ่ม อยากจะเปิดบริษัท อยากจะมีธุรกิจเป็นของตนเอง ก็สามารถทำได้นะครับในช่วงนี้ แต่การเริ่มต้นนั้นยากลำบาก และเหนื่อยหนักอย่างแน่นอน สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานในช่วงเวลานี้ หากไม่เกินความรู้ความสามารถ มีโอกาสสำเร็จสมหวังสมปรารถนา ถ้าเหนื่อยแล้วดี เหนื่อยแล้วปัง ก็สมควรเหนื่อยนะครับ ส่วนคนที่มีงานทำในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่งานเข้างานงอก จะมีงานเข้ามาให้รับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นงานราษฎร์งานหลวง งานเล็กงานใหญ่ งานส่วนตัวงานคนเดียว งานกลุ่มงานส่วนรวม ยิ่งงานมากคนมาก ปัญหาก็ยิ่งมากตามมานะครับ ดังนั้นต้องใช้ความรู้ความสามารถของตน ในการแก้ไขปัญหา ในการบริหารจัดการสิ่งต่างๆ ให้เข้าที่เข้าทาง ต้องใช้สติปัญญา ใช้ความรอบคอบ ถี่ถ้วน ณ ขณะนี้ สถานการณ์ต่างๆในช่วงเวลานี้นั้น มีความสุ่มเสี่ยง มีแรงกดดันสูง มีเดิมพันสูง หากพลาดพลั้งหรือผิดพลาด ก็อาจส่งผลร้ายเสียหายหนักได้นะครับ สุดท้ายแล้วปลายทางผลลัพธ์จะออกมาเป็นเช่นไร ก็ยังไม่สามารถบอกได้นะครับ ผู้ที่เลือกตัวเลือกนี้ คนที่ว่างงาน จะต้องมีความกระตือรือร้น จะทำอะไร สมัครงานที่ไหน จะต้องรีบในการริเริ่มต้นให้ได้ ภายในเดือนนี้นะครับ อย่าชักช้ารีรอ ยิ่งเริ่มต้นได้ไว เริ่มต้นได้เร็ว ก็ยิ่งดี ยิ่งมีโอกาสเติบโต ยิ่งมีโอกาสประสบความสำเร็จ ช่วงนี้จะต้องรู้จักทำตัวเป็นผู้ใหญ่ รู้จักโต รู้จักที่จะรับผิดชอบ อย่าทำตัวงี่เง่า ไม่เอาไหน เอาแต่ใจ อย่าทำตัวเหมือนเด็กๆ เพราะว่าในเวลานี้นะครับ เป็นโอกาสที่ดี ฟ้าเปิดโชคช่วย มีโอกาสสมหวังสมปรารถนา ได้งานสมใจ คิดหวังสิ่งใดนะครับ ในเรื่องการงาน มีโอกาสสำเร็จ แต่จะต้องไม่เกินความรู้ความสามารถของตนนะครับ สำหรับคนที่ทำงานแล้ว มีโอกาสได้ริเริ่มโครงการใหม่ แผนงานใหม่ เป็นช่วงแห่งการเริ่มต้น ในการดำเนินการสิ่งต่างๆ จะต้องใส่ใจในรายละเอียดให้มาก จะต้องระมัดระวังข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ หากปล่อยไว้อาจจะเป็นอันตราย เป็นเรื่องใหญ่ได้นะครับ หากมีลูกน้องบริวาร ช่วงนี้อาจต้องให้ความใส่ใจ คอยดูแลคอยตรวจสอบกำกับกำชับ ให้เข้าที่เข้าทาง ในส่วนโครงการแผนงานงานต่างๆ ที่อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการนะครับ ในช่วงเวลานี้ จะใกล้ถึงจุดที่จะแสดงผลลัพธ์ ใกล้ถึงจุดหมายปลายทาง อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาได้ ให้แก้ไขให้จัดการอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ร้ายแรง ไม่เกินความรู้ความสามารถที่จะจัดการได้นะครับ ผู้ที่เลือกตัวเลือกนี้ คนที่ว่างงานจะมีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ แต่อาจจะเป็นงานที่อยู่ไกล ไกลจากที่พักที่อยู่ที่อาศัย หรือไม่ก็อาจจะเป็นงานที่ไม่ค่อยอยู่กับที่ จะต้องเดินทางอยู่บ่อยๆ แนะนำนะครับ หากยังไม่รู้ว่าจะทำงานอะไร ยังไม่มีเป้าหมาย ก็ควรเลือกงานทำงานที่ต้องเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งคน ขนส่งสินค้า ขนส่งอาหาร เซลล์นายหน้านักบิน แอร์สจ๊วต บริษัทนำเข้าส่งออก เป็นต้น หากมีคุณสมบัติอยู่ในเกณฑ์ ไม่มีอะไรติดขัด ก็มีโอกาสที่จะได้งานในช่วงเวลานี้นะครับ คนที่ทำงาน มีโอกาสได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ ให้ดูแลให้รับผิดชอบ หรือไม่ก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นในตำแหน่งหน้าที่การงาน ความรับผิดชอบใหม่ ที่จะมีความมั่นคง มีความรับผิดชอบ มีอำนาจหน้าที่ที่เพิ่มขึ้นมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน่วยงานองค์กรเดิมที่ทำงานอยู่ หรือจะเป็นองค์กรใหม่หน่วยงานใหม่ ก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น มีการพัฒนาก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานที่มากขึ้น ดังนั้นอะไรที่สามารถทำได้ ควรรีบทำ อย่าชักช้าเสียเวลา อย่าปล่อยโอกาสให้ผ่านไปนะครับ ในช่วงเวลานี้ ผู้ที่เลือกตัวเลือกนี้ คนที่ว่างงาน ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการรอคอย รอประกาศ รอสัมภาษณ์ รอเรียก สิ่งต่างๆ จะเป็นไปตามกระบวนการ ตามขั้นตามตอน ไม่สามารถเร่งรีบได้นะครับ เมื่อจำเป็นต้องรอก็ต้องรอนะครับ รอให้เป็นเย็นให้ได้ ซึ่งผลลัพธ์มีแนวโน้มที่จะออกมาดีตามที่คาดไว้ อยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจ ดังนั้นนะครับ อย่ากังวล อย่าเคร่งเครียด แม้ว่าการรอคอยอย่างไม่รู้จุดหมาย อาจจะยากลำบาก อาจส่งผลต่อจิตใจ แต่ก็ไม่ควรที่จะเก็บตัว หมกตัว เก็บกดมันเอาไว้อยู่คนเดียว ควรที่จะผ่อนคลายปล่อยวางให้ได้นะครับ ไม่อย่างนั้นจะส่งผลเสีย ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายหรือทางจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายหรือทางจิตใจ หากไม่มีใครเป็นที่พึ่ง คอยให้คำปรึกษา คอยให้กำลังใจ แนะนำนะครับ ควรเข้าหาทางธรรม เข้าหาวัดวา ก็จะช่วยได้มาก ส่วนคนที่ทำงานแล้วจะเป็นช่วงที่งานต่างๆ ดำเนินการตามขั้นตอนไปเรื่อยๆ แม้ว่าอาจจะไม่โดดเด่น แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ สิ่งต่างๆจะถูกจัดการอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่างมั่นคง ตำแหน่งหน้าที่การงาน ความก้าวหน้า เป้าหมายต่างๆ สิ่งที่คาดหวังไว้ ก็จะมีลักษณะแบบเดียวกัน คือไปเรื่อยๆ นิ่งๆ ตามขั้นตามตอน เติบโตตามผลงาน เติบโตตามหลักเกณฑ์ ตามระเบียบแบบแผน ที่สำคัญจะต้องระวังเรื่องที่ไม่คาดคิด ไม่คาดฝัน ปัญหาที่เกิดขึ้นมาอย่างไม่ทันตั้งตัว จะทำให้เกิดความสุ่มเสี่ยง เกิดข้อผิดพลาด แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ คอยสนับสนุน คอยประคับประคอง จากหนักก็จะกลายเป็นเบา หากพฤติกรรมดี มีหัวหน้าดี มีเพื่อนร่วมงานดี มีลูกน้องบริวารดี ก็จะสามารถช่วยให้ผ่านพ้นไปได้เช่นกัน